ราศีพิจิก พลิกฟ้าพาการเงินเปลี่ยนชีวิตสู่ความสำเร็จ โอกาสเงินก้อนใหญ่มาถึงแล้ว เมื่อดาวการเงินเข้าสู่ภพสุภะเป็นมหาอุด เรียกว่าเข้าสู่ช่วงเวลาปรับเปลี่ยนแห่งความสำเร็จมาถึงแล้วสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ พฤหัสมีอาณาเขตครองสองเรือนก็จากภพการเงินและก็ภพพุตตะ ซึ่งหมายถึงสิ่งใหม่ๆที่จะได้ริเริ่ม การลงทุนใหม่ๆเปิดโอกาสมาถึงแล้ว และการกระทำนั้นมันย่อมมาสู่ความสำเร็จ มีความสุขในชีวิต เพราะอยู่ในภพสุภะคือความเจริญรุ่งเรืองงอกงามและก้าวหน้าทางด้านการเงิน รายได้ หากเป็นลักษณะคนที่ทำงานประจำก็ถือว่ามีโอกาสจะได้ขึ้นปรับขึ้นเงินเดือน ปรับขึ้นตำแหน่งอย่างแน่นอน สำหรับชาวราศีพิจิก เรียกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง และโดยเฉพาะผู้ที่เกิด ในลัคนาราศีพิจิก เกิดปีเถาะปีมะแม่ปีระกา เป็นปีที่จะได้รับผลดี มีโชคลาภทางการเงิน ผู้ที่เกิดในปีนักษัตริย์สามปีนี้จะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนอยู่เหมือนกันนะครับ พูดถึงด้านของการค้าขายการลงทุนสำหรับผู้ที่ค้าขายก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะมีผลกำไรตอบแทนกลับมา มีลูกค้าใหม่ จะมีลูกค้าใหม่เข้ามาได้ริเริ่มโครงการใหม่ๆขยับขยายกิจการใหม่ๆออกไปได้อีก หากเป็นผู้หวังในการค้าขายกับต่างถิ่นต่างแดนโอกาสก็เปิดกว้างมาถึงแล้วเช่นกัน หากผู้ที่หวังจะไปทำงานทางไกลต่างประเทศก็มีโอกาสจะได้เริ่มไปในช่วงที่ดาวพฤหัสเป็นมหาอุดใน ราศีกรกฎจากนี้ไปจนถึงปลายปี หากเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือผู้ที่ รอการเปลี่ยนแปลงมานานก็ถึงบทบาทมาถึงแล้วว่าจะได้เปิดการเปลี่ยนแปลงจะได้ย้ายที่อยู่ใหม่ ย้ายที่เรียนใหม่การสอบแข่งขันประสบความสำเร็จได้ หากเป็นบุคคลทั่วไปหรือผู้ที่มุ่งหวังในการเสี่ยงโชค หรือว่าลาภผลกำไร ที่ได้ลงทุนไว้แล้วก็ถึงเวลาที่ผลประโยชน์นั้นจะตอบแทนกลับมา เสี่ยงโชคสิ่งใหม่ๆมีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้เงินก้อนใหญ่เช่นกัน หากเป็นด้านความรักก็จะได้พบรักใหม่ได้พบความรักที่ดีเป็นคนรักที่มีเหตุมีผล เข้ามาพบมาพูดมาคุย หากผู้ที่มีคบหากันมานานแล้วมันก็คือโอกาสในการแต่งงานมาถึงแล้วในช่วงปลายปี แต่งปุ๊บไม่นานก็จะมีลูกปั๊บได้ทันทีนะครับคู่ที่สร้างบุญมานานรอท่านอยู่ คู่บุญคู่สร้างคู่สมคู่บารมีที่ มีสัญญาเดิมกันมาจะนำมาซึ่งได้พบเจอกันแล้วในช่วงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ดาวพฤหัสเข้าสู่ภพสุภะคือคุณงามความดีหมายถึงว่าโอกาสความสำเร็จที่ว่านี้ก็ต้องแลก กับผลบุญที่คุณทำมาไว้ก่อนแล้วจะมากน้อยต่างกันก็จุดนี้จะเป็นจุดวัดความสำเร็จที่มากต่างกันเช่นกัน และเป็นโอกาสของการได้ทำประโยชน์ทำคุณงามความดีให้กับตนเองและสังคม มันคือโอกาสที่จะผลักดันตัวเองสู่ความสำเร็จก็คืออยู่ในช่วงนี้จาก คุณงามความดีที่ทำด้วยนั่นเองนะครับ หากด้านภาระรายจ่ายหากผู้ที่มีบุตรยังเล็กก็จะ จ่ายไปกับการศึกษาการเรียนการศึกษาใหม่ของบุตรบริวารที่ต้องไปเริ่มต้นใหม่ หรือผู้ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ย่อมจะมีรายจ่าย ตามบุญตามแรงกรรมที่ส่งผลมา บ้างอยู่เหมือนกันนะครับ ลัคนาราศีพิจิกการเงินการงานจึงค่อนข้างจะโดดเด่นในช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะผู้ที่เกิดในปีที่บอกไปแล้วว่าปีเถาะปีมะแมปีระกา นี้ก็คือโอกาสที่ดีของคนสามปีนี้ ด้วยเช่นกันเพราะมันคือโอกาสพลิกฟ้าเปลี่ยนชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกและรวมไปถึงผู้ที่เกิดปีเถาะปีแม่ปีระกาด้วยเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะด้านการเงินนะครับถ้าหลังวันที่ ยี่สิบหก ตุลาไปราศีพิจิกจะได้การเงินมาแบบแปลกๆได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกหวยได้เหมือนกัน ได้จากต่างถิ่นต่างแดนหากมีการค้าขายต่างถิ่นต่างแดนก็จะได้มาตามนี้เลย เงินก็จะมั่นคงขึ้นนะครับมีโชคมีลาภเข้ามาอีกทางหนึ่งนั่นแหละ และมันยังหมายถึงการได้บูชาของดีของขลังมาไว้ เคารพสักการะบูชาติดตัวด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้คือถ้าหลังวันที่ ยี่สิบหก ตุลาเป็นต้นไปนะครับ ตีซะว่าอยู่ในช่วงนั้นประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากช่องน้อยๆนี้เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วขอบคุณสวัสดีครับ